สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะทำกับข้าวเที่ยงนะคะ FC ตำบักหุ่งให้ลุงเสือนะคะ เก็บมะละกอนะคะสดๆจากต้นนะคะ ซอยมะละกอก่อน พอแล้ว หมดน้ำตาลนะคะ ปรุงรสนะคะ น้ำปลา นี่ ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ FC ไม่เค็มนะคะ 1ช้อน ใส่ไปเลยนะคะ แซ่บ ตามด้วยมะนาว น้ำปลาร้าหอมมากนะ FC โอ้โคกกับบ่เสมอกัน โอ้ แดงจืนคืนแท้บาดนี้ เผ็ดเผ็ดเผ็ด ปลาร้าลงอีกจักน้อยนะคะ เรียบร้อย แล้วมาเด้อ ตำนัวตำแซ่บนะคะวุ้มนี่ลุงป้าปลาร้านัวนะคะสีแซ่บนะคะ ตำบักฮุงก็ได้ มาเด้อจาก FC ทุกท่านนะคะกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ ตำบักหุ่งนะคะ อันนี้ก็ทอดปลาส้มนะมาเช้านะคะ เอ้ยมาพริกลายโพด ห้าหน่วยพอนะ
มันเผ็ดหล่นอยู่
โอ้ย มันก็จะเผ็ดโพดนะ
เผ็ดเขาตำขายมันเผ็ด
แม่นอยู่แล้วผู้ใดกินเผ็ดได้ ค่ะหูดังกันพอดีได้ หมักหอมๆอยู่แล้วสิ <laughs> พ่อใหญ่ใจ <laughs> มาเอาอีกสอบหนึ่งแล้ว